อ่ะครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ก็กลับมาอยู่กันกับเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในโปรไฟล์ตัวละครอย่างพี่น้องไฮทานิรันและรินโดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำคู่กันเลยเนาะเรามาเริ่มมันกับไฮทานิรันกันก่อนเลยครับ คนพี่นะ ต้องย้อนกลับมาที่วัยเด็กของรันนิดนึงนะครับรันและรินโดได้ร่วมกันสร้างแก๊งและได้รบศึกในรปปงงินะครับไฮเคียว และศึกครั้งนั้นรันและรินโดได้วัดกับหัวหน้าแก๊งและรองหัวหน้าแก๊งเป็นคู่ๆกันเลยนะครับก็คือซัดเป็นคู่ๆกันนะแก๊งเคียวโกคุจนมีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้นะครับและตอนนั้นรันและรินโดอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีเพียงเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันที่ปัจจุบันรันอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับในปี สองพันสิบแปด และอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีในปี สองพันแปด อายุ สิบเก้า ปีในปี สองพันหก และอายุ สิบแปด ปีในปี สองพันห้า นะครับรันเองเกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ พศสองห้าสามศูนย์ นะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะครับ กรุ๊ปเลือด เอ นะครับ สีผมก็จะถักเปียแล้วก็เปียข้างล่างจะเป็นสีทองนะครับ ถ้าในภาคบอลเทนจะเป็นสีม่วงอ่อนแล้วก็ถมดำข้างบนนะ เขายังมีรอยสักคู่กับน้องชายของรันที่อยู่ด้านซ้ายหลังของตัวเขาตามไปยันคอแล้วก็ลำตัวนะ ของรินโดจะอยู่คนละทิศอีกทิศหนึ่งก็คือสลับกันสักคู่กันนะครับ แล้วก็ไฮทานิรินโดนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีนะครับ ในปี สองพันสิบแปด และอายุ ยี่สิบ ปีในปี สองพันแปด อายุ สิบแปด ปีในปี สองพันหก วันเกิดของตัวละครนี้อยู่ที่วันที่ ยี่สิบ ตุลา หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ตัวละครตัวนี้สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร แล้วก็น้ำหนัก สิบห้า กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์นะครับ กรุ๊ปเลือด บี นะครับ สองพี่น้องนี้เปิดตัวมาในมังงะตอนที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ถ้าแบบมีบทบาทเลยนะ หรือเล่มที่ หก นั่นเอง อนิเมะตอนที่ สิบแปด นะครับ เปิดตัวออกมา
อย่างเช่นสองคนที่อยู่ตรงนั้น
เซ็ง หงุดหงิด
พี่น้องไฮทานิ แค่คำพูดเดียวก็รวมพลได้เป็นร้อยคน พี่น้องเจ้าเสน่ห์แห่งรปปงงิ
หลังจากที่พวกเขาฆ่าคนตายเลยได้ติดคุกเข้าสถานพินิจนะครับ
ร้อยคนเลยเหรอ
ได้เข้าสังเตกระทั่งได้พบกับอิซานะและคนอื่นๆข้างในพวกเขาเป็นคนที่สร้างความวุ่นวายในห้องขังเป็นอย่างมาก การรวมคนที่เกิดปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด โดยมีอิซานะเป็นหัวโจกนะครับ เหล่าสมาชิกแก๊งก็คือ มุโต้ ชิออน มอนจี้ และรันกับรินโด โดยฉายาของเจ้าหกหน่อนี้ก็คือ เอส สิบสอง นะครับ และเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งแก๊งเทนจิกุ หลังจากออกจากสถานพินิจสองคนนี้ก็ได้ปกครองย่านโรปปงงิทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องสร้างแก๊งเลย แค่ดีดนิ้วคนนับร้อยก็พร้อมจะช่วยเขาต่อสู้ เนื่องจากสองคนนี้ และนอกจากนี้สองคนนี้ยังได้มาชมศึกที่บารุอาระปะทะกับโตมันด้วย ย้อนดูได้ในอนิเมะหรือในมังงะก็ได้นะครับ รันและรินโดได้เข้าร่วมกับอิซานะในการสร้างแก๊งเทนจิกุ ตำแหน่งในแก๊งเทนจิกุของรันและรินโดก็คือหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์นะครับ หลังจากจบศึกเทนจิกุ สอง ปีให้หลัง พี่น้องไฮทานิได้เข้าแก๊งโรคุอาระทันไดนะครับ หลังจากนั้นตำแหน่งของเขาก็คืออันดับที่สองของแก๊งโรคุอาระทันไดที่มีเซาเป็นหัวหน้าแก๊งในยุคนั้นนะ เป็นยุคสามเทพ ต่อมาหลังจากแก๊งโรคุอาระทันไดแตก flashback กลับมาที่อนาคต สิบ ปี พี่น้องไฮทานิเป็นหนึ่งในผู้บริหารแก๊งบอลเทน เป็นแก๊งอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโตเกียว หลังจากทาเคมิกิย้อนเวลากลับมานะครับ รันและรินโดก็ได้เข้าคันโตมันจิไคโดยเป็นกองกำลังหน่วยโจมตีพิเศษของคันโตมันจิไคนะ รันเป็นคนที่แปลกโดยธรรมชาติต่อผู้อื่น เขาเวลาจะทำอะไรมักจะคำนึงถึงน้องชายเสมอ หรือถ้ารินโดโดนทำร้ายเนี่ยรันเขาจะโมโหเป็นพิเศษเลยนะ ตัวของรันเองค่อนข้างจะสงบเสงี่ยมนะ แล้วก็ดูจากไอเนี่ยเขาเป็นคนที่รักน้องชายของเขามากเลยนะ การต่อสู้ของรันมักจะหันไปใช้กลยุทธ์วิธีซ่อนเร้นในการต่อสู้ หรือชอบใช้วิธีแบบสกปรกแบบหมารอบกัดนะ มักจะใช้อาวุธเช่น ท่อแป๊บเหล็กหรือก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเหตุการณ์ก็เช่นศึกเทนจิกุปะทะกับโตมันก็ได้ครับ ที่รันเอาก้อนอิฐฟาดหัวมิซึยะนะครับ จนต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะรันมีความสุขที่ได้เห็นศัตรูร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด การทำศึกสงครามเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะย่อมไม่เกี่ยงวิธีการเป็นคติประจำใจของเขานะครับ ขอให้ชนะเป็นอันก็พอ ก็อย่างที่ทราบอะครับ อย่างที่สังเกตมาเนาะ รันไม่เคยสู้อย่างยุติธรรมเลยสักครั้ง หรืออย่างเช่นยกตัวอย่างอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ช่วงศึกสามเทพก็ได้ครับ ที่โรคุฮาระทันไดปะทะกับอาคันโตแล้วก็บามันนะ ที่รันเอาท่อแป๊บเหล็กฟาดหัวซันเสือนะครับ นี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ เรามาดูกันที่ความหมายของชื่อของไฮทานิรันกันเลยดีกว่าครับ รันเนี่ยคันจิตัวเนี้ยแปลว่ากล้วยไม้นะครับนามสกุลไฮทานิแปลว่าขี้เถ้าหรือหุบเขานั่นเองครับ มาดูกันที่ข้อมูลยิบย่อยของตัวละครตัวนี้กันครับทักษะพิเศษของเขาก็คือการสร้างความประทับใจให้แก่คนในแก๊งนะครับ หรือว่าปลุกใจอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับเจ้าทาเคมิจินะครับ คนที่เขาเคารพหรือชื่นชมก็คือคาคุโจนะครับ อ่า เป็นเพื่อนของเขานั่นเอง คนที่เขาไม่ชอบหรือเหม็นขี้หน้าก็คือเคสกิเทนตะ และก็ฮันมะชูจินั่นเอง เรียกได้ว่าไอ้สองคนนี้ก็ไม่ชอบคิสพวกนี้เหมือนกัน ความฝันของเขาก็คือการได้เป็นคนดังในต่างประเทศนะครับ จุดที่เขาโปรดปรานหรือชื่นชอบมากที่สุดก็คือเตียงนอนของเขาเอง เรื่องราวที่กล้าหาญของเขา เขาเคยนอนเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือนอนกินบ้านกินเมืองนอนทั้งวันเลย เรื่องราวที่ฮาๆของเขา วันหนึ่งในชีวิตของเขา รันดูแลผมของเขาเป็นอย่างดี และไปที่ร้านเสริมสวยเป็นประจำในฮาราจูกุ และเขาสนุกกับความรู้สึกของเขาเมื่อเดินผ่านสายลมเหล่านั้น ครั้งหนึ่งเขาเคยให้ช่างทำผมทำผมทรงใหม่ของเขา ให้ความรู้สึกเหมือนกับเสียงเพลงเปียโนล่าสุดของไมค์เดวิด และช่างทำผมก็ได้เตือนเขาว่า ไมค์เดวิดเป็นนักเป่าแตรเฟ้ยไม่ใช่นักเล่นเปียโน นอกจากนี้เองรันยังติดอยู่ในอันดับความนิยมตัวละครถึงอันดับที่หกเลยนะครับ ด้วยคะแนนทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คะแนนนะครับ และนอกจากนี้เองมิซึยะตอนเด็กๆนะเคยชื่นชมรันและรินโด เพราะว่าไอ้สองตัวนี้มันเข้าวงการมาก่อนมิซึยะนะ อายุพวกมันก็เยอะกว่ามิซึยะด้วย แบบว่าตอนเด็กๆแบบว่ามีเป็นเด็กอายุประมาณเท่านั้นแล้วย้อมสีผมมันดูเท่มากเลยสำหรับมิซึยะนะ แบบว่าไอ้สองคนนี้มันมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ เขาเลยแบบว่าชื่นชมอะไรประมาณเนี้ย เรามาดูกันที่ตัวของคนน้องกันบ้างครับ ลินโดเขาเป็นคนซาดิสและชอบใช้ความรุนแรงมากกว่ารันผู้เป็นพี่ชาย ในการต่อสู้ขณะที่เขากำลังหักแขนขาของศัตรูเขาจะมีความสุขมากๆ เมื่อได้ยินเสียงศัตรูกรีดร้องด้วยความทรมาน เขาไม่ค่อยชอบเมื่อเวลามีคนมามองเขาว่าเป็นคนน้องก็ต้องอ่อนแอกว่าคนพี่ และลินโดเองเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก จะเห็นได้ในบ่อยครั้งที่เขามักจะประมาทผู้ต่อสู้อยู่บ่อยครั้ง ไปไหนมาไหนมีรันก็ต้องมีลินโดคล้ายๆกับพี่น้องคาวาตะครับที่มีสไมลี่ก็ต้องมีแองกี้ แล้วหลังจากเขาเข้าเทนจิกุกับพี่ชายก็ได้เป็นหนึ่งในสี่ราชาสวรรค์นะ พร้อมกันกับพี่ชายของเขา ลินโดเป็นหนึ่งในสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของเทนจิกุ ลินโดได้แสดงความเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องมวยปล้ำให้เห็น เนื่องจากเขาสามารถโค่นล้มหรือทำร้ายสมาชิกที่โดดเด่นของแก๊งโตมันได้ ได้แก่ชิบะฮักไคหรือโซยะคาวาตะ กลยุทธ์การต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือการล็อกข้อต่อแล้วก็หักแขนหักขาศัตรู บางครั้งก็จะใช้หมัดในการสู้ในบางครั้ง เรามาดูกันที่ความหมายของชื่อลินโดกันเลยครับ คำว่าลินโดเนี่ย คันจิตัวเนี้ยมาจากชื่อดอกไม้ลินโดแบบว่าตรงตัวเลยครับ เป็นพืชสมุนไพรและเป็นดอกไม้ในตาตระกูลเกนจิ ส่วนนามสกุลไฮทานิก็แปลว่าขี้เถ้าหรือหุบเขานั่นเอง ดูกันที่ข้อมูลยิบย่อยของตัวละครลินโดกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะ ดูกันที่สิ่งที่เขาชอบนะครับ เขาชอบดีเจแล้วก็การฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ไม่ชอบอาหารที่มีไขมันนะ เพราะเขาเป็นคนเล่นกล้าม สังเกตได้จากร่างกายของเขาก็คือจะกำยำมากเลยนะ ทักษะพิเศษของเขาก็คือยูยิตสูคือแบบว่าคล้ายๆพวกเทควันโดบ้านเราอะนะครับอ่าประมาณนี้ แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกันมั้งผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกัน โอเค อันนี้เราข้ามไป บุคคลที่เขาเคารพหรือว่าชื่นชมนั่นก็คืออันโตนิโอ โรดริโก โนกุยล่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะ คนที่เขากลัวก็คือไอโรนิรันนั่นเองที่เป็นพี่ชายของเขา มาดูกันที่เรื่องราวที่กล้าหาญของลินโดกันบ้างครับ ไม่นานหลังจากที่พวกเขาสองคนได้พบกัน คาคุโจได้ขอให้ลินโดฝึกฝนไปด้วยกัน ลินโดก็คิดว่าคาคุโจเนี่ยจะพาเขาไปเข้ายิมลงยิมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่ซ้อมมวยอะไรประมาณเนี้ยนะ ในความรู้สึกลินโดก็ตื่นเต้นมากเลยว่าฉันจะได้ไปฝึกซ้อมกับคาคุโจ ระหว่างทางนั้นอย่างไรก็ตามคาคุโจดันพาไปที่ฐานทัพของยากุซ่านะ แล้วคาคุโจกับลินโดก็ได้เริ่มต่อสู้กับพวกยากุซ่า คาคุโจซึ่งดูเหมือนพร้อมที่จะตายในการอาละวาดครั้งนี้ ลินโดขอสัญญาไปทั้งชีวิตเลย ฉันจะไม่ไปฝึกซ้อมกับแกอีกคาคุโจ เขาก็นึกว่าจะพาไปลงยิมอะไรอย่างเงี้ยไปฝึกซ้อมมวยเหมือนที่ยิมอะไรทั่วๆไปไอ้นี่พาไปถล่มฐานยากุซ่าเลยครับไอ้คาคุโจเนี่ยความทรงจำของเขาที่ไม่ค่อยสดีสักเท่าไหร่นะ เขาดื่มเหล้ากับคนหลายสิบคนที่เป็นเพื่อนของเขาในห้องนั่งเล่นของเขา และรันตื่นนอนมาเวลาประมาณสี่โมงเย็นพอดีวันนั้นรันหลับมาทั้งวันเลย ดูเหมือนว่ารันจะอารมณ์ไม่ดีตอนตื่นนะ คนงวงเงียงวเงียลินโดจึงรีบวิ่งไปแอบที่ห้องน้ำต่อมาหลังจากนั้นลินโดก็ได้ออกมาดูว่าลาดเลาเป็นยังไงบ้าง เขากลับพบคนอื่นๆนะนั่งใส่แต่กางเกงในแล้วถูกไล่ให้ไปซื้อของโปรดมาให้รันนั่นเอง แล้วก็อาชีพของพวกเขาในอนาคตนะครับ รันและลินโดเนี่ยพี่น้องไฮดานิได้เป็นเจ้าของคลับเล้านะครับ หรือว่าขับเปิดขับธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ย อ่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะก็เป็นในไทม์ไลน์อนาคตที่อันสงบสุขนะครับผมนี้ก็จะไปไหนก็ไปด้วยกันครับผมครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับโปรไฟล์ตัวละครอย่างพี่น้องไฮทานิรันและรินโดกันนะครับก็อยู่ในซีรีส์ของแก๊งเท็นจิกุนะครับที่เรากำลังทำเดี๋ยวเราจะพยายามทยอยทำตัวอื่นๆออกมาทีละตัวทีละตัวนะครับจนครบแก๊งเท็นจิกุกันเลยทีเดียว ต่อไปเพื่อนๆอยากให้ทำโปรไฟล์ของตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านเลยนะก็น่าเสียดายจังก็คือเราผมอยากจะทำช่วงอ่าสนทนาคุยกับคนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่คนดูเราไม่ค่อยเม้นต์กันสักเท่าไหร่นะอ่าก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยจะได้แบบว่าผมขึ้นมาพูดคุยกันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่นั่งดูมาจนถึงจุดๆนี้นะครับก็ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆมานั่งดูนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าในเร็ววันครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้ part หน้าจะเป็นโปรไฟล์ตัวละครอะไรก็รอติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม